สวัสดีครับสำหรับใครที่กำลังมองหาแท็บเล็ตสักตัวเพื่อใช้ในการทำงานหรือว่าใช้ในการเรียน หรือแม้กระทั่งใช้ด้านความบันเทิงนะครับ วันนี้ผมจะขอพาทุกคนมาทำความรู้จักกับเจ้านี่เลยครับ HUAWEI MatePad 10.4 ปี 2022 ครับ Huawei MatePad มาพร้อมกับหน้าจอ IPS LCD ขนาด 10.4 นิ้ว มีความละเอียดหน้าจออยู่ที่ 2K ครับ เป็นหน้าจอแท็บเล็ตที่มาพร้อมกับความละเอียดหน้าจอที่คมชัดมากๆ ส่วนเรื่องของความสว่างหน้าจอเจ้า Huawei MatePad นะครับ มาพร้อมกับความสว่างหน้าจออยู่ที่ 470 นิตถือว่าเป็นความสว่างที่เพียงพอสำหรับใช้ในการเรียนหรือว่าใช้ในการทำงาน นอกจากนี้หน้าจอของ Huawei MatePad รองรับการใช้งานปากกา Huawei M Pencil รุ่นที่ 2 แบบเดียวกับ Huawei MatePad 11 และ MatePad Pro เลย ข้อดีของ Huawei MatePad M Pencil รุ่นที่ 2 ตัวนี้นะครับ เขามาพร้อมกับฟีเจอร์ Double Tap ที่ตัวปากกาครับทำให้เราสามารถเรียกดูshortcut ในการใช้งานต่างๆ ได้ง่ายและก็สะดวกขึ้นครับ และการรองรับแรงกดของปากกาในการใช้งานสำหรับใครที่แบบเป็นสายขีดเขียน แล้วก็วาดรูปต่างๆเนี่ยนะครับ Huawei M Pencil รุ่นที่ 2 รองรับแรงกดอยู่ที่ 4,096 ระดับเรียกได้ว่าไม่ว่าคุณจะแรงเงาหรือว่าจะกดขีดเขียนน้ำหนักขนาดไหนเนี่ยก็สามารถรองรับแรงกดของเราได้อย่างเต็มรูปแบบครับ ส่วนลำโพงของ Huawei MatePad มาพร้อมกับลำโพง 4 ตัวครับ จูนเสียงโดย Harman Kardon ครับ มั่นใจในเรื่องของเสียงได้เลยครับว่าที่เสียงต่างๆ เรื่องการแยกเสียงดนตรี เสียงนักร้อง เสียงเบส เสียงแหลม เสียงทุ้มต่างๆ เนี่ยแยกได้เป็นอย่างดีสำหรับลำโพงเจ้า Huawei MatePad ครับ เดี๋ยวเรามาลองฟังเสียงลำโพงที่ได้จากเจ้า Huawei MatePad 2022 ไปพร้อมกันครับ สำหรับตัวเครื่องของ Huawei MatePad นะครับ body แล้วก็เฟรมเครื่องเป็นพลาสติกครับทำให้ Huawei MatePad รุ่นนี้มีน้ำหนักที่เบามากๆครับในการจับถือใครที่อยากจะซื้อไปให้น้องๆ ไปเดินทางไปโรงเรียน หรือว่าซื้อไปให้ที่บ้านใช้ในการทำงานพกพาสะดวกเนี่ยเจ้าตัวนี้คือแท็บเล็ตที่มีน้ำหนักเบามากๆครับและมาพร้อมกับพอร์ตการใช้งานเป็น USB Type C 2.0 ครับรองรับการชาร์จไวสูงสุดอยู่ที่ 22.5 วัตต์ครับ ส่วนกล้องของ Huawei MatePad นะครับเขามาพร้อมกับกล้องหลัง 13 ล้านพิกเซลรูรับแสง f 1.8 มี LED แฟลชมาให้ 1 ดวงด้วยทำให้เวลาที่เราจะใช้ในการถ่ายรูปไม่ว่าจะเป็นแสงดีแสงน้อยเนี่ยก็เอาอยู่ทั้งทุกสภาพแสงครับ ส่วนกล้องหน้าของ Huawei MatePad นะครับเขามาพร้อมกับกล้องหน้า 8 ล้านพิกเซลครับ รูรับแสง f 2.0 รองรับการถ่าย Full HD 30 fps ครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าภาพจากวิดีโอกล้องหน้าที่ได้ และเสียงไมโครโฟนที่อัดจาก Huawei MatePad เขาจะออกมาเป็นยังไงไปรับชมกัน
ณตอนนี้เราก็อยู่กับกล้องหน้าของ Huawei MatePad ปี 2022 นะครับ เขาเป็นกล้องหน้า 8 ล้านพิกเซล รูรับแสงเขาคือเด็ดมากคือรูรับแสงกว้างถึง f 2.0 ครับ น่าจะเป็นแท็บเล็ตที่มีรูรับแสงกว้างที่สุดใน rate ราคานี้และก็เป็นกล้องหน้าที่รูรับแสงกว้างกว่า มือถือสมาร์ทโฟนหลาย ๆ ค่ายมาก ๆ ครับทำให้การเก็บแสงในการถ่ายภาพหรือถ่ายวิดีโอของเขาเนี่ยทำได้ดีมาก ๆ รายละเอียดของกล้องหน้าในการถ่าย Full HD ก็ถือว่าเก็บได้ดีจริง ๆ ซึ่งเสียงที่คุณได้รับฟังอยู่ณตอนนี้นะครับก็เป็นเสียงจากไมโครโฟนเจ้า MatePad 2022 เช่นกันครับไมโครโฟนของ MatePad นะครับเขามาพร้อมกับไมโครโฟนภายในตัวถึง 3 ตัวเลยนะครับทำให้เรื่องของการเก็บเสียงผมว่าเขาต้องเก็บได้ดีมากๆ เดี๋ยวเราลองมาฟังกันดูว่าเสียงที่ได้เป็นยังไงรายละเอียดภาพเป็นยังไง ยังไงก็มาลองคอมเมนต์คุยกันได้ครับว่าคุณชอบไม่ชอบยังไง หรือว่ามีอะไรให้ติ หรือว่ามีอะไรที่โอเคแล้ว หรือว่าดีมากๆ มาคุยกันได้ครับไปรับชมรีวิวต่อ
นอกจาก Huawei MatePad มาพร้อมกับอุปกรณ์เสริมเป็นปากกาแล้ว เขาก็มีอุปกรณ์เสริมอีกอันนึงเป็นคีย์บอร์ดเคสที่ผมใส่อยู่อันนี้ครับ ความลึกเวลาที่เรากดเนี่ยผิวสัมผัสเวลาที่เรากดความรู้สึกเหมือนกับเรากำลังกดคีย์บอร์ดทั่วๆไปในการใช้งานเลยทำให้ feeling เวลาที่เราใช้งานแท็บเล็ตตัวนี้กับคีย์บอร์ดเคสมันได้ feeling ที่เต็มอรรถรสในการใช้งานครับไม่ได้รู้สึกว่าแบบเฮ้ยทำไมคีย์บอร์ดมันกดแล้วมันไม่ค่อยคุ้นชินแต่ว่าคีย์บอร์ดที่ได้จาก Huawei MatePad ตัวนี้เราสามารถกดได้แบบคุ้นชินแบบที่เราใช้กับคีย์บอร์ดทั่วๆไปเลยครับ ส่วนการใช้งาน Huawei MatePad 2022 นะครับเขามาพร้อมกับระบบปฏิบัติการ Harmony OS 2.0 ภายในตัวเลยทำให้การใช้งานต่างๆ ลื่นไหล ตอบโจทย์ได้เป็นอย่างดีครับ ไม่ว่าคุณจะเปิดใช้งาน Multi Windows พร้อมกัน 2 หน้าก็ตาม หรือจะเปิดใช้งานแอปพร้อมกันบนหน้าจอเนี่ยสามารถเปิดพร้อมกันได้สูงสุดคือ 4 หน้าจอเลยครับทำให้การทำงาน multitasking ต่างๆของเราเนี่ยมันมีความสะดวกแล้วก็รวดเร็วมากขึ้นครับ ส่วนการติดตั้งแอปพลิเคชันใช่ไหม Huawei MatePad สามารถติดตั้งแอปพลิเคชันผ่าน Huawei App Gallery แต่ถ้าเกิดว่าแอปที่เราต้องการใช้งานใน Huawei App Gallery มีไม่พอ สามารถไปดาวน์โหลดเพิ่มเติมผ่าน Petal Search ซึ่งเป็นบริการค้นหาจากทาง Huawei ที่ค้นหาได้ทุกอย่าง everything Jingle Bell ยันแอปพลิเคชันจริงๆครับและสำหรับใครที่แบบเป็นสายสร้างสรรค์วาดเขียนต่างๆ หรือว่าใช้ในการ short note ต่างๆใช่ไหมครับหากว่าเราต้องการหาค้นหาแอปที่เป็นเกี่ยวกับด้านการขีดเขียนต่างๆ หรือว่าการวาดรูปเนี่ยทางหัวเว่ยเขาก็มีออกตัว shortcut อันนึงมาให้นั่นก็คือ M Pen Zone ครับมันจะเป็นโซนสำหรับการค้นหาแอปพลิเคชันในการใช้วาดรูปใช้ในการขีดเขียนใช้ปากกาโดยเฉพาะครับเรียกได้ว่านี่คือแท็บเล็ตที่ออกแบบมาเพื่อการใช้งานของเราที่สะดวกกับตัวเครื่อง Huawei MatePad 2022 เลยครับส่วนเรื่องของประสิทธิภาพตัวเครื่องของ Huawei MatePad นะครับเขามาพร้อมกับ Kirin 710A ซึ่ง Kirin 710A เนี่ยมันเป็น SoC อยู่ในระดับกลางค่อนข้างไปทางเกือบระดับเริ่มต้นในปี 2022 นี้แล้ว เจ้า SoC ตัวนี้เอาอยู่ครับ ไม่ว่าคุณจะเปิดใช้งาน Office หรือว่าจะเปิดใช้งานแอปเกี่ยวกับพวกการคิดเลข การขีดเขียน การเปิดเบราว์เซอร์ มันเอาอยู่ครับ หรือจะเป็นเปิดใช้งานพวกแอปพลิเคชันด้านบันเทิง ไม่ว่าจะเป็นการดูซีรีส์ดูภาพยนตร์ก็เอาอยู่ หรือจะเป็นการเล่นเกมครับ การเล่นเกมของ Kirin 710A อันนี้อย่างเช่นผมลองเล่นเกม PUBG Mobile ที่ณตอนนี้มันมีให้ดาวน์โหลดในแอป Gallery เรียบร้อยแล้วครับสำหรับ PUBG Mobile กับ Huawei MatePad 2022 ที่รันด้วย Kirin 710A เนี่ยเราสามารถรันกราฟิกอยู่ในระดับ HD ได้ frame rate ระดับ 30 fps ได้ก็ถือว่าไม่น่าเกลียดเรียกได้ว่าโอเค สามารถเล่นเกมได้ดีเลย เล่นกับเพื่อนได้สบายๆสำหรับเจ้า Huawei MatePad 2022 ตัวนี้นะครับ ส่วนการใช้งานร่วมกันกับสมาร์ทโฟนจาก Huawei เนี่ยข้อดีก็คือเวลาที่เราจะแชร์ Data ต่างๆ เขามีฟีเจอร์ที่เรียกว่า Huawei Share ครับทำให้เราอยากจะแชร์ไฟล์อะไรที่มันมหาศาลจริงๆเนี่ยสามารถแชร์ได้อย่างรวดเร็วแบบคล่องตัวมากๆ หรือจะเป็นเวลาที่เรานั่งทำงานอยู่และเราไม่อยากหยิบมือถือขึ้นมาเล่นใช่ไหมครับ เราก็สามารถใช้งานหน้าจอมือถือของเราบน Huawei MatePad ได้เลย เรียกได้ว่าทำทุกอย่างได้ครอบคลุมมากๆ ผ่านฟีเจอร์ที่เรียกว่า HUAWEI Super Device ครับ มันจะทำการจับคู่กับอุปกรณ์ที่เป็น Huawei Ecosystem ของเราได้อย่างง่ายดายแล้วแบบรวดเร็วมากๆ และหลังจากนั้นนะครับเขาจะทำการเปิดฟีเจอร์ Multi Screen Collaboration ให้เราเรียบร้อยเลยทำให้เราสามารถใช้งานหน้าจอของสมาร์ทโฟนของเราผ่านหน้าจอ Huawei Tablet ได้เลย และที่สำคัญเรายังสามารถลากโอนไฟล์ผ่านหน้าจอข้ามไปข้ามมาได้อย่างง่ายดายกว่าเดิมทำให้เราสามารถเลือกภาพได้ง่ายขึ้น แล้วก็เลือกทุกอย่าง Data ที่เราต้องการแชร์ได้อย่างง่ายขึ้นครับ นี่ก็คือความสะดวกที่เราจะได้จากการใช้งานแท็บเล็ต Huawei MatePad 2022 มันคือความง่ายและก็ความคล่องตัวสะดวกมากยิ่งขึ้นสำหรับใครที่ก็ต้องการมองหา device ที่สามารถใช้งานเชื่อมต่อกันได้อย่างไร้รอยต่อเนี่ย Huawei เป็นอีกหนึ่งแบรนด์ที่ถือว่าทำเรื่องนี้ออกมาได้ดีมากๆเลยครับสำหรับคลิปรีวิว Huawei MatePad 2022 ผมก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้ หากใครมีอะไรสงสัยคอมเมนต์ใต้คลิปครับผมจะรีบไปตอบทันทีแล้วไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า เอ๊ะอย่าลืมฝากกดไลค์ Subscribe และแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วย ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ